เฮ้ยเชี่
เชี่ย
เชีย
ย
เชี่ย
เชี่ย
เชีย
Group of Death
เออ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยมันเป็นวันที่เออสองมิถุนายนนะ ตอนหนึ่งทุ่มมันจะเริ่มประกาศแบบว่าการแข่งขัน AWC นะครับ
โห
รอบ group stage นะ แบ่งสายอะไรเงี้ย
มาแล้ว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 
โอเคเราเรามาดูกันนะครับว่าเบคอนไทม์ทีมของพวกเราเนี่ยจะเจอกับใครบ้างนะ ในรอบ group stage ไปดูกันเลยครับ อ๋ออันนี้จับที่บ้านเขาเหรอ
นี่ ใช่ใช่น่าจะเวียดนามปะ
ผมสแกนก่อน
เวียดนาม
ดูได้ไง
จำหน้าคนขวาได้
พิธีกรได้ฮะ วิ
อ่ะ
แฟด
ทีมแฟด
แฟดว่า
โอ้กูไม่อยากอยู่แล้ว
แฟดว่าแฟดว่า
อ๋อกลุ่ม
กูไม่อยากอยู่
A
แล้
แล้ว
ว
กูไม่อยากอยู่แล้ว
แล้ว
ใครก็ได้ไปทีกูไม่ไปแล้ว
กลุ่ม A ทีมแฟด โอ้ my god ทีมสองไทยแลนด์ป่ะนี่ ไทยแลนด์บ่ บอแมนวะ
เอ้
อ๋อไม่อยู่ทีมสอง
ย วี จี เอ็ม
อ๋อหมายถึง
อีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง
เอ้ยเพื่อนรัก
อ๋อเขาไอเขาจับทีละเซตเขาเรียงไง
อ๋อ เข้าใจ
หรือเปล่า ถ้าวินซี่จับนะบอกเลย
นี่ไง เบค เบคอนไทม์อุ้ย
อยู่กับแฟด
อยู่ซีดิ
อยู่อยู่ซีป่ะมันเรียนป่ะ
อยู่ซี
เออว่ะ
เออ
เฮ้ย
เชี่ย
รอดแฟดละหนึ่ง
ไปแล้วเออรอดแฟดแล้ว
เอ
ไม่ได้เจอแล้วแฟด
เชี่ย
้
ละหนึ่ง
ย
รอดแฟดแล้วน้อง
ไม่ได้เจอแฟดแล้วครับผม
นี่แต่ไอวีเลยเกมมิ่งเพื่อนเพื่อนรักเราก็อยู่กลุ่มบี
เพื่อนรักเราไม่ได้อยู่กับเราวะ
มันไขว้ป่ะสายเมื่อกี้สายซีเจอสายดีป่ะ ปลุกบราซิลอยู่สายดี
มาซื้อสายดี overclocker
โอ้อ้าวอ๋อ
overclock แบบนี้ อ๋อ ในในกล่องมีสิบหกทีมเลย
อ๋อนี่คือเขาจับสุ่มเลยนี่หว่าแต่เมื่อ
ใช่
ๆใช่ใช่
กี้
สุ่มแล้วเดี๋ยวเรียงเรียงไปเลย
ส่ง
แต่เมื่อกี้มันแม่นเกินที่หนึ่งกับที่สองรอบหนึ่งกับสองไปไอ้เราก็นึกว่าที่สามอ่ะต่อไปกลุ่ม A กลุ่ม A
ไทยแลนด์
ทีมอะไร
ไทยแลนด์
ประเทศก่อนอะไรวะไต้หวันปะ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียอดีดีว่า
ดีว่า
อยู่กลุ่มแฟดเหรอ
ใช่
โอ้
หวานเจี๊ยบเลยทีนี้
วีเกมมิ่งเพื่อนรักไป
วีเกมมิ่งอยู่กับเรา มาดูด้วยว่า วีเกมมิ่งจะเจอใคร ทารอน ชัวร์
มันต้องมีทีมไทยสองทีมอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ไทย
ญี่ปุ่นว่ะ ซี ไนน์
อ๋อ ประเทศเขาเป็นประเทศปลาใช่ไหมแบบรูปปลา ปลาเหรอวะ ใช่ปะ
เขาจะจับ
เออใช่ ปลา ปลาครับหรือเปล่า
นี่แหละ
ไอ้กลุ่มเรามาแล้ว
ดูโลโก้ดูโลโก้โลโก้คุณไหมโลโก้คุณไหมไออินโดอินโดอินโด
อุ้ยอินโดอินโดอินโด อินโด
อะไรวะอ๋ออาร์ชอาร์ชฮันเจน
อ๋อ ที่เราซ้อมได้ดีๆปะ
เออที่เราซ้อมเออได้อยู่ได้อยู่
เออ สวยสวยเลยสวยเลย กลุ่มเดียวกับเรา
เอ้ยอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้น้องๆอย่างนี้ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
แชมป์เป็นแชมป์
แชมป์อินโดเอ้ยแชมป์
แชมป์แชมป์ชิงแชมป์อินโด
แชมป์อ๋อโอเค
ไอ้ดีว่าเป็นที่สอง ชนะดีว่ารู้สึกสี่ศูนย์มั้งรอบชิง
เฮ้ยสี่ศูนย์ทุกประเทศเลยเหรออุ้ย
เออ เกาหลี เกาหลี
เฮ้ย
เจจักนะเจจักนะเจ
ใช่เหรออยู่อยู่ได้เหรอ
เออเจจัก เออ
อาจจะแจ็คก็มาแข่งเหรออะไรกันนี้
เจจักทีมเกาหลีเอ้ย
เฮ้ย
ไทยไทยอยู่เอวเนี่ยเหลือเหลือทารอนบุรีรัมย์
คือไทยไทยอีกสองทีมอ่ะไม่ A B ก็ดี ไม่ไม่อยู่ C แน่นอน
ทารอนบุรีรัมย์
โอเค
ไปเลย
มันจะไม่มีไทยอยู่กลุ่มเดียวกันใช่
ใช่ใช่
โอเคนี่ไงเอ้ยไม่ใช่ว่ะ
อันนี้ไต้หวันนี่ไต้หวัน
แมทอยู่ใครอ่ะ
แมทอยู่กับแฟด
เฮ้ยอยู่กลุ่มเอ
โอ้โห
แม้โอ้
เฮ้ย เชี่ย
เชี่ย
ยเจ้า
เดือดจัด
เชี่ย เช็ดโดถ้าถ้าไทยเข้าไปอีกหนึ่งทีมนี่คือเอาตัดตั้งแต่รอบแรกเลยนะ
เฮ้ยลุ้นแล้วต้องลุ้นให้บูไอรีรัมหรือหรือว่ากะทารอนอยู่ซี
เออต้องให้บุรีรัมย์กับทารอนไปอยู่ B กับ B
อย่างน้อยเราลุ้นให้ทีมไทยเข้าไปลึกๆก่อนเอาทีมไทยเอาเพื่อนเอาเพื่อนเราเข้าไปลึกๆก่อน
เออต้องต้องเอาเพื่อนเข้าไปก่อนตอนเนี้ย
ไต้หวันว่ะวันวันเออไต้หวันวันตอนนี้ไต้หวันมีกี่ทีมวะ
ไต้หวันวันอีสปอร์ต
สาม
ไม่ไม่ออกออกมาออกมากี่ทีมออก
สอง
เหลือ
มาสอง
ออก
เหลือ
ทีม
มาสองแล้วหนึ่ง
ทีมเดียว
ไอชิบหายแล้วอีกทีมหนึ่งไม่ซีก็ดี
เหลือม็อบอ่ะ
ไอเดอะม็อบว่ะทีมแชมป์มา
อ่ะเหลือม็อบอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่อะม็อบอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ที่เหลือ เอ จี พี อ่ะ เอ จี พี กับม็อบอ่ะ
เอ จี พี กับม็อบว่ะ
อ่า
เอ จี พี กับม็อบอ่ะ
เอ อ อะไรวะ
ไทยแลนด์
ไทยแหละเอ้า
ไทยแลนด์ไม่ไม่ได้
มันไม่อยู่ มันไม่อยู่ดีแล้ว
ต้องดีอะทารอน
อ๋อดีทารอน ทารอนอยู่ดี
ทารอน
เอ้า
อ้าว อย่าอยากไปดีอ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โปรแกรมมือไงต้องโยกต้องโยก
รอหน่อยรอ
ทำ
งงเลยเมื่อกี้เสียวเลย
ไอ
ตกใจหมด โอ้ยกลุ่มดีนี่ดีอยู่นะโอ้ยบุรีรัมย์ปะเนี่ย
กลุ่มเราเอ้ยเอ้ยเราเราเรา
บุรีรัมย์ปะเนี่ย โอ้ย
มีบุรีรัมย์
เอ้ยบุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีรัมย์เอได้อย่างงี้
เอเฮ้ย
เอเชีย
เชีย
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 Group of Death
เชีย
Group of Death
บุรีรัมย์นี่มัน Group of Death สองรอบติดเลยนะ
เชียกลุ่มเอ
มาแล้วว่ะใช่
ใช่ ไอรอบไอรอบที่แล้วก็ Group of Death
ไอ้เหี้ย Group of Death
เฮียงานหนักสัตว์
มาแล้วไอ้เหี้ย Group of Death
ไอทีมอื่นมัน
ชิบหายแล้วเดี๋ยว เอ จี พี ม็อบ
เออ
เหลือ เอ จี พี ม็อบ
เอ จี พี กับบ๊อบ
โอกาสเรา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ไม่ เอ จี พี กับม็อบเนี่ยคือออก B ไม่ได้แล้วคือต้องย้ายมา
อืม
C ชัวร์ถ้าต่อไปอ่ะออกออกอ่ะ
เออ
ฮึบ
อ๋อ
ฮึบ
อุ้ยทีมอะไรอ่ะ
มาแล้วเอ
มาละเอ
จีพี
จี พี
มากับเรา
มามาเอจีพี
อ๋อโอเค ได้อยู่
ได้อยู่พี่บัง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 
อุ้ยเดี๋ยวนะ
พี่บังพี่บัง
เรามีโอกาสเจอม็อบอีกทีมแล้วนี่หว่า
ใช่เรามีโอกาสเจอ
yes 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 ตอนนี้ม็อบม็อบไม่ไม่สี่ก็ก็ก็ดีสองอย่าง
ม็อบด้วย
ไม่ซีก็ดี
อืมอะไรวะ ซี ไอ วี
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ดีหรือ
ซีไอวี
อยู่อยู่ B ดิ
ว่า
ยูบี
ต้องอยู่ B มา
ปาบ
มา มามา
เฮียม็อบม็อบมายู
มาครับผม
อาร์
มา
เฮียจะได้ม็อบหรือ
มา
ยู อาร์ เนี่ยโอ้ยแล้วเราก็ตึงนะเนี่ยถ้าเราได้ม็อบอ่ะ
เอ้ ย
เมาก็เชียร์เจอแชมป์กับสอง
มา
โอ้
โอ้มา
มือพี่แว่นพี่แว่นพี่แว่นขอดีๆพี่ชายพี่แว่น
พี่แหวน
อย่านะ
โอ้ดี
โอ้
โอ้
สวย
โอเค
ยโอ้
สวยพี่แว่น
ย
มา
พี่แว่นทำดี
ไอ้นี่
สวยสุดยอดครับผม
สวยพี่แว่น
ดีใจออกหน้าออกตานะพวกคุณเนี่ย
พี่แว่นทำสวย
ทำดีครับ
อ้าวอย่างนี้ก็อยู่สายทารอน
ใช่อยู่ทารอนเอา
อ๋อทารอนก็มีเกาหลีให้มีเกาหลีมีเจจักนะ
ได้อยู่แต่ A เนี่ย A เนี่ยตึงจัด
เอนี่คือแบบว่าเดือดจัด
โอ้ อย่างนี้ก็คือ A ตึงสุดแล้วลองมากลุ่มไหนวะ
กลุ่มเรากระทาหรอน
ใช่ปะเนี่ย A แม่งตึงจัดแล้วตึง
เอเอตึง
A ตึง
สัตว์แล้ว
เอตึงสุดแล้วก็
สุดแล้ว แล้วก็น่าน่า
น่าจะเรา
C แล้วก็ D
เออ
C อะ D พอๆกันเลย B เนี่ยตึงน้อยสุดแต่ A เนี่ยตึงจัด
หรอครับ
ใช่
ครับวางวางไว้หน้าบ้านเลยครับขายตรงตรงประตูเลยครับ
เหี้ยน่ากลัวสัสเหี้ย A
ได้อยู่เราถือว่าโอเค
เหี้ยแม้ทีมที่มียูซอน
พี่ยูซังก็ comeback แล้วไม่นะ
แม้ทีมที่มียูซอนมาแล้ว comeback is real
โฟกัสกลุ่ม A ว่ะ แล้วกลุ่ม A มันรอบเปิดในสนามเลยนะรู้สึกจะแข่งกลุ่มแรกทีมแรก โอ้รอบเปิดสนามก็เดือดเลย
โอ้โห
เฮียบุรีรัมย์แมสแฟดเฮียเฮียน่าดูสัตว์
ตะขู ตะขูก็สรุปไปที่เรียบร้อยนะครับเบคอนนะครับอยู่กลุ่ม C นะครับเราสายเรานะเจอกับ เอ อาร์ ซี นะครับทีมจากสิงคโปร์นะแล้วก็ เอส จี พี นะครับทีมที่ได้ที่สองจากเวียดนามด้วยนะครับทีมนี้โหก็เป็นทีมที่น่ากลัวนะครับแล้วก็มีทีมจากแถบฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เอ้ยแถบแถบนั่นแหละครับมี Underrank มาด้วยนะครับกลุ่มเราก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากนะครับก็ส่วนกลุ่มที่ผมคิดว่าน่าจะตึงที่สุดตอนนี้นะครับแล้วก็น่าติดตามนะก็คือกลุ่ม A ครับผมมีทั้งทีมแฟดนะแชมป์จากลีกเวียดนามนะครับผมบวกกับแมสทีมที่ยูซอน comeback is real ครับผมกับมีบุรีรัมย์ของเราด้วยนะครับอ่ะก็กลุ่มนี้นะครับน่าสนุกนะครับน่าจะแบบว่าตึงมากโอเคก็ราวๆนี้แหละครับส่วนกลุ่ม B ที่ผมมีรู้จักก็มี V Gaming นะครับทีมจากเวียดนามแล้วก็ One Esport นะที่สองจากไต้หวันส่วนกลุ่ม D ก็มี Thailand เราอีกทีมหนึ่งนะครับ ดี แท็ก Talon นะมี Overclocker เอ้ย Overclock เฉยๆนะครับแล้วก็อุ้ยทีมทีมจากเกาหลีนะครับพี่หนุ่มบอกว่ามี J-Jack ด้วยนะนี่น่าน่าติดตามนะครับสายดีนะน่าก็น่าน่าดูนะครับสายนี้แล้วก็มีพ่วงม็อบแชมป์จากไต้หวันมาด้วยนะครับอีกทีมหนึ่งก็น่าสนุกเหมือนกันนะครับไอ้สายเนี้ยก็โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับสำหรับการลุ้นสายนะครับก็ ไปละเจอกัน